สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Khlong Toei Street ศึกสลัมไฟท์ครั้งที่ 10 Happy Birthday เสี่ยซันนี่ เอื้อเฟื้อสถานที่โดยชุมชนล็อก 123 มาดูนักสู้ทางฝั่งซ้ายมือผมชื่อว่า
ราเชนครับ
มาจากไหนครับ
พระราม3ครับ
มาจากพระราม3นะครับ และคู่ชกของเขาชื่อว่า
โรเบิร์ตวัดช่องลมครับ
โรเบิร์ตวัดช่องลมชกกันในกติกามวยไทย 1 ยก 3 นาที ไม่ใช้ศอก ไม่โจมตีท้ายทอยและแนวกระดูกสันหลัง เชื่อฟังคำสั่งของกรรมการนะครับ ขอเชิญกรรมการจาก UMR ครับ
เอาละครับคู่นี้เจอกันระหว่างพี่ชมพูกับพี่ดำครับพี่ชมพูเตะแบ็คไลน์ไปพี่ชมพูเอา ใจเย็นครับใจเย็นครับเฮ้ยพี่ คู่นี้น่าจะดูเดือดครับผมคู่นี้น่าจะดูเดือดเจ๊ปาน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  เอาแล้วครับผมฝาเปิดก็ใส่กันเลยฝาเปิดก็ใส่กันเลย เอาแล้ว ถ้าอำเภอยังไม่ปิดคุณก็มีสิทธิ์แจ้งเกิดนะครับ เอาเลยมีอะไรจับไว้หมดเลยเอาเลยอย่างานนี้กูเกิดบ้างให้กูเกิดบ้าง งานนี้กูเกิดบ้างดิ ใจเย็นครับผมใจเย็นพี่ชมพูใจเย็นไปเลย เอาครับผมเอาละพระรามสามเอาหน่อยเลยพี่พระรามสามเอาหน่อยเลย1 นาที ไม่ยอมนะพี่ไม่ยอมนะ ไม่ยอมนะพี่ เตือนครั้งที่หนึ่ง อย่าให้มีครั้งที่สอง อย่าให้มีครั้งที่สาม หมดเวลาไปเลย เอาได้พี่เดินได้แล้วพี่ พี่เดินได้เลย เร็วเลยผมไล่เชียร์อยู่ ไม่เป็นไรล้มแล้วลุกขึ้นได้ครับเราเป็นนักสู้เราลุกขึ้นได้อยู่แล้ว เอาเลยพี่ดูดูเลยพี่เอาไปเลยพี่ เอาเลยขาอ่อนนิดนึงครับผมขาอ่อนนิดนึง โดนเตือนคนละหนึ่งครั้งนะครับ เอาเลยพี่เดินเลยเร็ว
1 นาทีสุดท้าย
ไม่เป็นไรครับผม ขึ้นได้อยู่แล้วไม่เป็นไร แข็งอยู่แล้ว เอ้ย คู่นี้มวยใหญ่ครับผมทำอะไรกันยากนิดนึง จ้องหน้าครับผมเอาคืนถึงเตะเลยเอาคืนเอาคืนเมื่อกี้โดนเตะแล้วเอาคืนเอามาโดนต่อยเอาคืนบอกแล้วเอาคืนยังไงก็เอาคืน ไม่ยอมหรอกไม่ยอมอยู่แล้วงานนี้ไม่มีใครยอมใครครับผมเมื่อกี้ต่อยเหรอต่อยมาเลย
สุดท้าย
โดนแล้ว
เอาเรื่องเลย
เอาด้วยเอาคืนเอาคืน เอาคืนเอาคืน ไม่ยอมโดนหรอกไม่ยอมโดนคนเดียวหรอกเอาคืนเลย เอาไม่ยอมหรอกเมื่อกี้โดนแล้วใช่ไหม
10 วิสุดท้าย
เอาพี่ ไม่ยอมนะเอาคืนเอาคืน4 3 2 1หมดเวลาโอเค จับมือกันด้วยขอโทษขอโทษครับ โอ้ย FC เยอะเลย